สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาดู HSK 5 เป็น Part of Reading เนอะทุกคนทราบอยู่แล้วว่า Part of Reading เนี่ยอะไรที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเวลา เราจำเป็นที่จะต้องแข่งขันกับเวลาดังนั้น เราขอนำเสนอเทคนิค 4 ข้อด้วยกัน คือข้อแรกเนี่ยเราจะต้องอ่าน question แล้วก็อ่าน answer เพื่อที่เราจะได้หา keyword ของมัน เมื่อเราได้ keyword มาแล้วอะค่ะ เราสามารถที่จะมาอ่าน passage เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องมาสแกนคำศัพท์ที่เราอ่าน answer ไปเมื่อกี้เนาะ แล้วเราก็มา skim ก็คือเป็นอาการอ่านแบบข้ามๆไปอะและข้อที่ 3 เนาะ เราจะได้มา cut the wrong answer เพื่อที่เราจะได้หา find the best answer นั่นเอง เรามาดูคำศัพท์กันก่อน คำศัพท์ข้างบนนะคะ เราจะเริ่มจาก电子秤坏乐观减肥百货公司胖女士恨愤怒มาดูข้อ 61 นะ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะว่าเอ้ยทำไม passage นี้มันยาวจัง เราเริ่มจากอะไรคะ เราเริ่มจาก answer เพื่อที่เราจะหา keyword กัน มาดูข้อ A ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหนน่าจะเป็นอันไหนน่าจะเป็น keyword นะ มันจะมีคำว่า电子秤เนาะ电子秤แปลว่าเครื่องชั่งน้ำหนัก坏แปลว่า不好เนาะก็คือว่าเสียนั่นเอง B น่าจะเป็นอะไรคะ 乐观ก็คือ positive thinking C 减肥ลดน้ำหนัก D 百货公司ห้างสรรพสินค้า อันนี้ก็คือเป็น keyword ที่เราหาเกี่ยวกับในคำตอบของเราเนาะ ต่อมาเรามาดู passage เนาะ passage ของเราเนี่ยที่เราหาเราก็จะมาหา keyword เกี่ยวกับที่เราได้มา百货公司电子秤แล้วก็มีคำว่า胖恨愤怒只限一人เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในข้อนี้คำตอบไหนน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเนาะ百货公司里有一台自动报体重的电子秤ก็คือว่าในห้างสรรพสินค้าเนี่ยได้มีเครื่องชั่งน้ำหนัก一位胖女士责备道มีผู้หญิงอ้วนคนหนึ่งก็ได้ตำหนิว่า我恨它了ฉันเกลียดเครื่องชั่งน้ำหนักนี้จังเลยอ่ะ朋友问为什么เพื่อนก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมอ่ะ他大声说出你的体重了吗มันได้พูดหรือเปล่าว่าน้ำหนักเธอเท่าไหร่胖女士愤怒地说คนอ้วนคนนั้นก็เลยโกรธแล้วก็พูดว่า不ไม่อะ上次我刚一才上去คราวที่แล้วอ่ะฉันน่ะจะขึ้นไปชั่งน้ำหนักใช่ไหม他就大声说每次只限一人每次只限一人เครื่องชั่งน้ำหนักมันพูดว่าจำกัดหนึ่งคนเท่านั้นจำกัดหนึ่งคนเท่านั้น เรามาดูข้อ A กันดีกว่านะคะ ว่าเขาบอกว่า电子秤被弄坏了ใน passage มันได้พูดไหมมันไม่มีคำว่า不好ไม่มีคำว่า坏เพราะฉะนั้นข้อนี้没有提到เนาะต่อมาข้อ B 那位女士很乐观ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขามีเป็น positive thinking ไหมไม่น่ามีเนาะเพราะว่าเราจะเจอคำว่า恨นะ เราจะเจอคำว่า愤怒ใช่ไหมคะต่อมาข้อ C เนาะ那位女士不想减肥เขาได้บอกวิธีขั้นตอนการลดน้ำหนักไหมหรือว่าเรามันมีคำว่า减肥ไหมก็ไม่มี เพราะฉะนั้น内容没有提到นะคำตอบที่ดีที่สุดก็คือ电子秤是百货公司的。